Tack så mycket. ขอบคุณค่ะ Nej, inte prata, det är school.
Mm.
Snälla, kan du släcka volume från TV på mig, tack?
Nej, jag tycker att det här är helt och hållet deras ansvar. Sen kan man ju tycka att världen är på väg åt skogen när det här, liksom, när vi pratar om det här i den
ไม่ได้ยินเสียงเสียงไปหมดแล้วตอนนี้นะคะ
panelen. Alla går ju runt med
เสียงหาย
barnen
เพราะว่าไม่ได้นอน
så det här
เป็นห่วง เป็นห่วงแม่ เป็นห่วงครอบครัว เป็นห่วงใจจะขาดอยู่แล้ว คนที่อยู่ไกลจะรู้สึกว่าเป็นแบบไหนนะคะ คือเราอยากให้ไปเห็นกับตา แต่ว่าเราไปไม่ได้ เพราะว่าหนึ่งเราอยู่ไกลนะคะ ด้วยความที่เราอยู่ไกล เราไม่สามารถที่จะแบบว่านั่งรถ2 ชั่วโมง หรือว่าขับรถไปเองได้นะคะ ตอนนี้บ้านช่อกลายเป็นสนามรบเรียบร้อยแล้วนะคะ บ้านช่อก็จะอยู่กันทรลักษ์นะคะเมื่อเช้าตอนตี 3พี่สาวได้รับเมียแต่หลานเขาเรียกอะไรเขาได้รับข้อความจากผู้ใหญ่บ้านนะคะ ว่าให้อพยพตอนนี้เดี๋ยวนี้ด่วนเลยนะคะ ซึ่งบ้านช่อเขามีรถนะคะเขามีรถเขาก็จะแบบว่าเอาคนที่ไปอยู่บังเกอร์ด้วยกันอะออกไปด้วยกันนะคะ ขับรถจากที่บ้านไปที่เขาจุดรวมพลอะประมาณ2 ชั่วโมงนะคะ ทุกคนเราก็แบบโอเคไกลพอสมควรแล้วทีเนี้ยพี่สาวบอกว่าตอนนี้ในหมู่บ้านกลายเป็นที่วางลูกปืนใหญ่ไปแล้วค่ะ เพราะว่ามีทหารมีนายทหารนะคะเขาก็ขับรถไอ้ปืนใหญ่นู่นนี่นั่นไปไว้นะคะ ทุกคนเพราะว่าช่อเคยบอกว่าที่บ้านช่อมันมีค่ายทหารเก่าอยู่ ซึ่งเขาก็ไปตั้งกันอยู่ตรงนั้นนะคะ เราก็แบบใจอะใจตอนนี้ใจช่อไม่มีอะไรเลย ทุกคนใจช่อมันแบบempty เขาเรียกอะไรอะคือมันว่างเปล่ามันไม่มีอะไรไม่มีความรู้สึกอะไรเลย ทุกคนอยู่มีความรู้สึกแค่อย่างเดียวคือตอนนี้เป็นห่วงท่านมากนะคะ แล้วทีเนี้ยพอไปนะคะพี่สาวส่งรูปมาให้ พอไปอยู่ในที่เขาจัดไว้ให้นะคะ มันก็คนมันเยอะคนมันก็ล้นออกมาทุกคน แม่ช่อกับครอบครัว ไม่ใช่แค่ครอบครัวช่อนะคะ ครอบครัวคนอื่นๆก็อยู่ใต้ต้นไม้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันล้นที่จัดที่พักอ่ะเขาจัดไว้อ่ะมันล้นนะคะ ทุกคนก็เลยต้องได้ออกมาอยู่ข้างนอกมานั่งข้างนอกนะคะ แต่กับข้าวก็จะมีคนที่แบบบริจาคมาแล้วก็มาให้นะคะ ก็ยังมีน้ำห้องน้ำอะไรเงี้ยก็ยังมีโอเคอยู่ดีกว่าอยู่ในบังเกอร์นะคะ เพราะว่าเราคิดว่าไม่กี่วันนะคิดว่าวันนี้คงจะสงบแต่ไม่สงบค่ะทุกคนนะคะ ก็ยังมาหนักกว่าเดิม แล้วก็มีคนฝั่งกัมพูชาขึ้นมานะคะ มาคอยชี้จุดให้ เพราะว่าบ้านช่อกับกัมพูชาเขาติดกัน แล้วทีเนี้ยมันก็จะมีคนในหมู่บ้านที่มีเมียเป็นคนเขมรคือเป็นคนกัมพูชานะคะ แล้วทีเนี้ยเขาก็พาลูกพาหลานหรือว่าพาพี่น้องอ่ะขึ้นมาด้วย มันก็เลยกลายเป็นว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่สงครามแล้วทีเนี้ยมัน มันเหมือนกับว่าเขาเป็นคนบ้านนู้นเขาก็อยากจะให้บ้านเขาชนะนะคะ ก็เลยชี้จุดให้นะคะว่าตรงไหนเป็นจุด กำบัง ตรงไหนเป็นจุดของทหารนะคะ เขาถึงยิงลงค่ะทุกคน ตอนนี้มีการแชร์ออกมานะคะ เพราะว่ามีผู้ชายที่แต่งตัวใส่หน้ากากสูงประมาณนี้ขับรถประมาณนี้เขาจะขับรถวนเพื่อหาจุดว่าจุดกำบังของทหารจุดบังเกอร์อยู่ตรงไหน ให้เขาจะเป็นคนชี้จุดให้ ซึ่งเขาอยู่ในเขตของไทยนะคะ ตอนนี้เราก็ได้แค่ประกาศหา เราก็ได้แค่ช่วยกันประกาศใน Facebook นะคะ ว่าถ้าเจอผู้ชายคนนี้ที่ไหนให้แจ้งไปกับเจ้าหน้าที่ เพราะว่า เขาขึ้นมาในประเทศไทยขับรถของคนไทย เพื่อที่จะชี้จุดให้กับเขมรว่า จุดของทหารอยู่ไหนเขาเรียกอะไรนะคะ ไอ เขาเรียกอะไรอ่ะ พวกพี่ทหารอะตั้งฐานอยู่ตรงไหนนะคะ เหมือนว่าไปชี้จุดให้เขาอย่างเงี้ยให้ฝั่งนู้นนะยิงมาถูกทุกคน ช่อก็แบบ ฉันกินข้าวไม่ได้ กินได้2 คำทุกคน เพราะว่าวันนี้ต้องไปทำงานนะคะ เมื่อคืนก็นั่งนั่งแล้วก็โทรหาแม่ โทรหาพี่สาว โทรหาทุกคน โทรแบบเป็นยังไงมั่ง โอเคไหม โดนยุงกัดไหม หิวไหม อะไรอย่างเงี้ย สรุปแล้วเราก็ไม่ได้นอนกับเขานะคะ เราก็เหมือนกับเขาที่ไม่ได้นอน พี่ก็ไม่ได้นอน เพราะว่าได้ยินเสียงปืนตั้งแต่ตี 3นะคะ ก็คือหยุดยิงตอนกลางคืนไปนิดนึง แล้วก็เริ่มไปทีนึงตอนตี 3มาหนักตอนตี 5นะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็คือแค่รอดูข่าวนะคะ แค่รอดูข่าวว่าจะเป็นยังไงบ้าง ส่วนช่อก็จะโทรหาแม่ทุกๆชั่วโมงเลย ตอนนี้หายร้องไห้แล้ว แต่ว่าที่ทำใจไม่ได้คือเป็นห่วง <laughs> ยังเป็นห่วงอยู่นะคะ ทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะคะ ว่าทางบ้านเราจะเป็นยังไงนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ ทั้งพี่ทหารทั้งชาวบ้านนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยค่ะ